เกือบไม่ทัน ตื่นเต้น ทอดกล้วยยังไม่สุกไม่ทัน ตี 5 นะ ทำอะไรไม่รู้ ตีแป้งแต่เมื่อคืน สวนยางมั้ง ค่ะ ทำไม ฮะ เกือบไม่ทันกลับแล้วค่ะ เมื่อคืนฝนตก ตีแป้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ พอดีเลย กล้วยหวีหนึ่ง หอมดอกดาวเรือง สาธุบุญด้วยนะ แม่รักใส่ให้แล้วเด้อ ห้าชุดนะคะ วันนี้สาธุบุญกับแม่รักด้วยนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เกือบเตรียมไม่ทัน ไปเอานมอีก ไม่ได้ใส่ข้าวนะแม่รัก ใส่นมกับขนม วัยรุ่นเขากินนมกับกล้วยทอด <laughs> เอ้ย วันนี้พายุเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวไปทอดต่อ เดี๋ยวเรามาทอดต่อนะ เนี่ย <laughs> เหลือหน่อยนึง ทอดกินแล้วบัดนี้ ตีแป้งเป็นแล้ว ได้การอยู่ ทอดกล้วยกินกับกาแฟ อร่อย ใส่งาขาวด้วย งาดำ ใส่งาขาว ทำไฟแรงไม่ได้ หิวแล้ว เกือบไปทันพระอ่ะ พอดีเลย นิมนต์เพิ่นรอ พระห้า พระห้าองค์ ใส่มะพร้าว หมดแล้ว เดี๋ยวไปหาขอกล้วยก่อน ไปหาขอกล้วยก่อนเด้อ ร้อนจัง ยังไม่ค่อยร้อนดี ผักยกไปเมื่อกี้ โอ้โห นึกว่ากระทะ เออเนี่ย หิว เดี๋ยวมารอกินกันนะคะ มันมืด มันมืด ทำขายตอนเช้าก็น่าจะได้ขายนะนี่ ชิ้นละบาทไหม เนาะ เนี่ย สวยออก อร่อย แป้งมันมัน แป้งมันกรอบดีด้วย มันมันมะพร้าว ถ้าเราทำขายเราต้องใส่กะทิเป็นกล่อง ไม่ใส่กะทิกล่องเล็กก็มาอยู่ แล้วก็ใส่มะพร้าว เป็นเครือเลย ไฟแรงแล้วเนี่ย 12 5 เป็น 6 12 6 เป็น 72 นมขึ้นละ 12 บาท ไฟแรง ใส่นมกับกล้วยทอด ออกไปพระมาแล้วอะ กว่าจะใส่ถุง กว่าจะหานม ไม่ได้เตรียมแต่เมื่อคืน กินกล้วยทอดกับกาแฟเด้อ ใครเคยเหมือนหนูมั่ง ตอนนั้นนะ ไม่เคยทอดกล้วยไง ทอดให้ทีมงานนักข่าวกิน บอก แม่ถอนอร่อย ทอดให้กินอีกหน่อย ว้า บอก โอ้ ครั้งแรกในชีวิตนี้นะ ชิวอะยังชอบเลย แม่ถอนทอดกล้วย ว่าซั่น ได้กล้วยมา กล้วยก็กล้วยเราเนาะ แค่ซื้ออันกะทิใส่เฉยๆ นะแม่ อร่อยนะ บ้านเราไม่มีของกินเด้อ พวกแบบนี้นะ ยายพม่ามันกลับเมืองมาแล้วไม่มีใครทอดเลย แต่ก่อนยายพม่าขายถุงละ 20 บาท 20 บาทได้กี่ชิ้นมันขาย ถ้าหนูขายหนูก็จะไม่ทำแผ่นยาวหรอก ทำแผ่นกลมนี่แหละเนี่ย น่ารัก รู้จะได้ขายไหมนี่ มีแต่เวียก มีแต่งาน จักอะไร ไปโน่นไปนี่ เดี๋ยวตุลาก็พาป้าโมไปหาหมอโรงพยาบาลมุก สิ้นเดือนตุลานะ เราต้องเอาขี้เถ้าไว้ให้มัน ฟืนก็จะหมดแล้ว ไม่ได้ไปหาฟืนอีก ใช้ฟืนนะแม่ เอาถ่านเป็นเครื่องประดับมัน ก็เอาฟืนมาแหย่ เอาไม้มาแหย่ ให้มันลุก ยังไม่สุกเหรอ จะแกงปลาใส่หน่อไม้ส้มบ่ โอ้ ข้าวเบือเพิ่นไม่ได้เอาไว้ แป้งข้าวเหนียวก็ทำขนมหมดแล้ววันนั้น เหลืองสวยแล้วเนี่ย เหลืองสวยหรือเหลืองไหม้ <laughs> เหลืองสวยหรือเหลืองไหม้ แต่ก่อนทอดนี่จมปุ๊บเลยนะ ทำไม่เป็น เหลืออีกนิดนึง ข้าศึกโจมตีและยังไม่เสร็จ อย่างนี้ไม่ได้ ให้มันเสร็จก่อน ค่อยไป กดเอา